เอาชีวิต <coughs> โอ้ย เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนาโอ้ ทีนี้เราก็มาดู จากที่ ไปเดินเลาะทุ่งนามาเราก็จะได้อาหารแบบบ้านๆนะฮะ โอเคดูเลย ไป นี่หก <laughs> อ่าเว้ยอีก อีกแล้วหัวเลย มันไม่ค่อยดี ก่อนเลยนี่อ่า ได้แล้ว อันนี้ เขาเรียก หอย อันนี้คือ หอย เชอรี่นะฮะ หอยเชอรี่ เราทำการ แกะมันออกมาแล้วนะฮะลดขั้นตอนการสาธิต ส่วนอันนี้ก็คือ ซาลาแมนเดอร์ อันนี้คือตัว ซาลาแมนเดอร์ หรือที่เรียกกันว่าฮวกนั่นเองลูกออดหรือฮวกนั่นเองอันนี้คือฮวกกบเลยเอาขี้ออกแล้วอ้าวโอเคทำอะไรก่อนดี ทำ อันนี้ก่อนเนาะ อันดับแรก ยังไม่เตรียมเครื่องเลยเอา อ้าวโอเคนะฮะ เราก็จะใส่ เกลือลงไปนิดหน่อย โอเคเกลือนิดหน่อย ผงนัวใส่เยอะๆผงนัวเนี่ยใส่เยอะๆเลย <laughs> อยากมาแซ่บ น้ำปลานิดหน่อยเอากลิ่นให้มันหอมฟุ้งขึ้นมาเลย มันมีกลิ่นหอมมาอ่าอย่าทำเค็มไหลมันไม่แซ่บ จากนั้นข้าพเจ้าก็จะใส่ หอมแดงลงไป หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะฮะ แล้วก็เติมด้วย ลูกโดดหน่อยหักใส่นี่เลย มันมีกลิ่นความอายความสไปซี่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ แบบนี้ โชะแบบนี้ แค่นี้พอแล้วมั้งมันจะเผ็ดเกินไปนะฮะ แล้วก็ ใส่ ยอดผักกระแยง อันนี้ผักกระแยง ตามปกติ ก็ไม่ได้ใส่นะ แต่อันนี้ลองใส่ลองดู อ่า กระแยง แล้วก็ ใบแมงลักนะฮะ ใบแมงลักลงไป ไป ไป ประมาณนี้หรือเปล่า ตอนนี้แล้วเนาะ แล้วก็ โคเลโคเลคลุกเข้าเข้ากันคลุกฉันให้เข้าเธอไปเลย อ่า ได้แล้ว โอ้ โอ้ แล้วก็เอาไปห่อใบตองนะฮะ อันนี้ ใบตองกล้วย โอเค อ่าโอเคเราจะใช้เสร็จแล้วนะฮะ เราจะทำประมาณนี้ โอ้ทำแบบขี้เกียจขี้เกียจหน่อยนะฮะใช้อยู่สองอุปกรณ์นะฮะ อันนี้เราจะใช้แบบนี้เลยใบตองไม่พอนะฮะเราจะทำเป็นแบบสองแบบนะฮะ อ่าโอเคอันนี้เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ อันต่อไป อันต่อไป อันนี้ก็ เราจะทำเป็นย่างเหมือนกันนะฮะ เราจะใช้ นี่เลย น้ำมันงา ไปนิดหน่อย พอ ซอสปรุงรส โอเค ซอสปรุงรสเสร็จก็ ผงปรุง ผงปรุงอะไร โอเค จากนั้นก็ คลุกเข้าเข้ากัน ไม่อยากเลย ฟัง โอเค โอ้หมักพักไว้ก่อนฮะโอเค อ่าโอเค <coughs> เสร็จแล้วนะฮะ ผมก็จะเสียบ นี่ใส่ไม้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือว่า คือเราไม่มีเตาย่างที่เป็นเตาถ่านหรือเตาไฟฟ้านะฮะเราจะใช้ไมโครเวฟแทนนะฮะเพราะอันนี้เป็นไมโครเวฟแบบ สองระบบทั้งระบบไมโครเวฟแล้วก็ระบบย่างนะฮะ ก็จะใช้ตัวนี้แทนนะฮะ โอเค โอเคเปิดมาเลยแป๊บอย่างนี้ เอา อันนี้เข้าไปเลยนะฮะ ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า มาอย่างนี้เลย แล้วก็ นี่ก็เข้าเลย อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่น่าจะมีปัญหานะเนี่ย ย่างเรามันดีอยู่แล้ว โชะอย่างนี้เลยโอเค แปะ จะได้เห็นชัดๆ ว่า ไมโครเวฟ เวลา หนึ่งสองสามสี่ห้า หกไป หน่วยความจำเนี่ยต้องกดหน่วยความจำนะ Memory หน่วยความจำ อ่าแล้วก็ระบบย่าง จิว สักสิบ ห้านาที อ่าแล้วก็สตาร์ทเลย มันก็จะเริ่มทำงาน อ่าเห็นไหม อ่าโอเค เริ่มได้กลิ่นแล้วนะฮะ หอมมากเลยนะฮะ นี่มันจะตัดเข้าระบบย่างนะทีเนี้ยนะครับ โอเค อ่ะมันจะตัดเข้าระบบย่างทันทีเลยอ้าว โอเคนั่งรอตะเฮา หอมผักอีตู่มากๆเลย อ้าว <coughs> โอเค ใกล้จะสุกแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันเลย ว่ามันจะเป็นตาแสบไหมหรือมันจะเป็นสะได นะ ออกมา โชก ไว้ โอ้โหอย่างนี้เลย เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะฮะเดี๋ยวไฟดูด สุกอยู่นะ เดี๋ยวเอาอะไรดี อันนี้ก่อน ความร้อนมันสุกตั้งแต่เราเวฟแล้วแหละ แต่เราย่างเพื่อมันเกิดความหอมขึ้นนะฮะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวลอง เทสดูก่อนรสชาติผ่านไหม เหนียวเหนียว รสชาติไม่ได้จัดจ้านมาก เพราะว่า หมูเราไม่ได้หมักจริงจังขนาดนั้นนะครับ ก็มีน้ำจิ้ม ให้หน่อยนี่ใช้ได้เลยนะฮะ น้ำจิ้มขมอ่ำลำก็ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะฮะตำแจ่วแล้วก็จิ้มเลย เรียกว่าจี่หอย จี่หอย โอ้ยเพื่อนเอ๋ยเฮ้ยอ่ะจี่หอยอืม ใช้ได้ ชิม ชิมหนึ่งไม้ นี่ ใบตองมันจะไม่ไหม้อย่างนี้ หอมมากเลย หอมทะลุจักรวาล โอเค อ้าว โอเคนะฮะ ส่วนอันนี้ นะฮะ เราจะใช้ระบบเวฟอย่างเดียว ย่างไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราใช้พลาสติกเข้าไป วางเข้าไปนี่แหละ แล้วก็ปิดฝา ถ้าเกิดเราใช้กับเตาแก๊สเขาเรียกว่า อุ อุหวด เออ อุหวด หรือ อ่า อุหวดนะ เราจะใช้ไมโครเวฟแทนนะฮะ อ่า โอเค ไมโครเวฟ เวลา สักเจ็ดนาทีนะฮะ ที่จริงก็สุกตั้งแต่สามนาทีแรกเลย เอาเจ็ดนาทีให้มันละอุหน่อยนะฮะ โอเค จวด ดูว่า ออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ แต่สุกกับสุกแน่ แต่สีสันเนี่ย มันจะน่ากินไหม นะฮะ ถาเบิ้ง ถาเบิ้งเอาด้วยพี่น้อง ว้าว อ่าโอเค โชว์อย่างนี้เลย ถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวไฟดูด มา มาเลย โอ้ร้อน ร้อนมาก น่ะเห็นไหม มันร้อนไง โอเคเราจะให้ดูแวบหนึ่งนะฮะ อ่านี่ นั่นแหละมันจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ เห็นหรือยัง อ่านี่ที่ใช้แบบอุปกรณ์ ที่ใช้กับมันนะฮะอูดหวกด้วยไมโครเวฟเหรอวะ อ่าโอเค ปิดฝาไว้ตามเดิมนะฮะ ทำไมต้องปิดฝาไว้ใช่ไหมฮะมันหอมมากเดี๋ยวมันไปรบกวนข้างบ้านเดี๋ยวข้างบ้านน้ำลายแตกน้ำลายไหลอยากกินน้ำหลอดซักตายขึ้นมามันอยากจะของนะต้องปิดฝาไว้นะ <laughs> โอเค อ้าว อันนี้คือแบบที่เราใส่ใบตองนะฮะ ออกมาเป็นอย่างนี้ห่อหมกฮวกเอาไปฝากข้างบ้าน กับ กับโอเดเพื่อนเอ๋ยอันนี้ชื่อเมนูมันคือโอเดเพื่อนเอ๋ย <laughs> จีหอยนั่นเองนะฮะอ่าโอเค อ้าวส่วนอันนี้คือ ใช้ระบบเวฟอย่างเดียวนะฮะ แบบนี้ เอามือโอ้ร้อน สลาแมนเดอร์สลาแมนเดอร์ ว้ารสชาติโอเคนะ เนื้อแน่น หอมผักอีตูน้ำ ใช้ได้ แคนดีแหละแคนอันตันก็เอิญ ไป แคนอันตัน โอเค อ้าวมาทีนี้ ทดสอบก่อนนะฮะ อ่าเรามีข้าวที่เราทำไว้พิเศษนะฮะเราหุงข้าวในไส้หมู นะฮะเราทำการหุงข้าวในไส้หมูเห็นไหมเนี่ย โอเคอย่างนี้เลย โชกลงไป แล้วก็ จุ่มเบะจุ่มเบะใน ถ้วยนี้ก่อนเทสดู ต้องสิละพี่น้องเอ้ยเอา จวด วกหวกเอาไปฝากป้า อืม หมกฮวกเอาไปฝากป้า ป้าไปนาก็เลยห้อยไว้ข้างรั้ว เอาถ้วยนี้บ้าง ตรงนี้ ป้าไปนาเลยห้อยไว้ข้างรั้ว เอาจวด ป้าไปนาเลยห้อยไว้ข้างรั้ว ป้าเลยบอกว่า ห้อยไว้หม้องเก่านั่นดีแล้วหลานเอ้ย ว่า โอเค แทนแทน แทนแทนแทน โอเคนะฮะ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะฮะเหลือแต่ การกินเท่านั้นนะฮะ อะไรดี อันนี้คือจีหอยโอเดเพื่อนเอ๋ย เรียกมันว่าโอเดเพื่อนเอ๋ยอันนี้โอเดเพื่อนเอ๋ยไม่ใช่ภาษาเกาหลีนะฟังดีๆ โอเดเพื่อนเอ๋ย โอเดเพื่อนเอ๋ย เราจังเคยยังว่า จำเลยซ้ำนี่ละเอา จีหอย อืม หวานหวานเหนียวเหนียวเหนียวมาก มันมัน อืม นี่คือ นี่คือ เมนูนี้เราจะตั้งชื่อว่าโอเดเพื่อนเอ่ย โอเดเพื่อนเอ่ย ไปกันนะครับโอเดเพื่อนเอ่ย ไม่เลย อันนี้คือ หมอไม่ใช่หมอครับที่ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า ป้าไปนาก็เลย เอาไว้ข้างรั้ว นะฮะ พอป้ามาชิมแล้วก็เรียกว่าหอยไว้ที่เก้านั่นหลักวันนี้ <laughs> อันนี้คือ หมกฮวกกบโอเค ทีนี้ เวลากินก็ คือ ข้าวเหนียวนะฮะมันเป็นข้าวเหนียวที่เรา ทำเป็นพิเศษนะฮะปรุงรสมานะฮะเพื่อรสชาติที่ดีขึ้นนะฮะ เออเลย ตักมา บีบก็ได้ไม่บีบก็ได้นะฮะ เอาตรงไหนก่อนเอาตรงที่เรา ได้ไปตองก็ไปย่างก่อนนะฮะ ว้าเลย ห่อหมกฮวก เอาไปฝากลุง หัวมันอีกลูก นี่คือ ห่อหมกฮวก เอาไปฝากยาย เรามากินห่อใส่ใบตองเนี่ย เอาใบตองน้ำ จวด ต้องมีผักใช่ไหม คือหอย ว่า พริกแดงเนี่ยดังลั่นมาถึงแก้วหูเลยนะฮะ นั่นแหละฮะ กินแบบนี้แหละ มีอะไรก็กินอันนั้นแต่อันนี้คือ ต้องไม่กินที่ข่อยเนี่ยโมเมนต์เนี่ยเจ้า เจ้าเมื่อเรามากินที่ข่อยเนี่ยโมเมนต์เนี่ยเราต้องเป็นข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็มาจิ้มนะฮะอันนี้คือ ผิดสูตรเราต้องการอะแดป ให้มันเป็นแบบกินแบบมันอ่ากินแบบเมืองนอกเนี่ยเอานั้นอันนี้มาหักสีกินกลัวๆตัว นี่ก็ มันมาสู่บ้านเข้าแบบนะฮะ คูลงไป อ้าวมาแล้ว พอตัว มั่วไม่พอตัวเรื่องชั่วไม่พอไข่ว่ะอือเอาจวดสแลมมันเดอร์ตะลุย สแลมมันเดอร์ ตะลุย อีสาน เลย เรื่องว่าห่อหมกฮวก กินกับข้าวปรุงรสโอเคแค่นี้แหละบายบายเว้าหลายยายห่าง สิตายก็พาไปตายสา ก็บอกแล้วไง สูตรใครก็สูตรใครแซ่ จุ๊บจุ๊บ